นหรือชนะน็อกถ้าเกิดชนะน็อกชนะน็อกได้ในยกไหนนะครับก็เข้าไปติดตามรายละเอียดและก็มีของรางวัลมากมายนะครับจาก สายการบินบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์นะครับหนึ่งรางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับทางแฟนเพจไทยไฟท์คิงออฟ มวยไทย
ครับวันนี้นะครับ พยัคฆ์สมุยมาดีครับ ชกด้วยการสวมนวมนี่ นอกจากจะเป็นนักมวยแล้วนี่ยังเป็นนักเรียนด้วยครับตอนนี้เรียนอยู่ที่มรัตนบัณฑิต
ก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ
ครับต้องชื่นชมทางมหาลัยด้วยครับที่ให้นักกีฬาเราได้มีเรียนความรู้มีศึกษาด้วยแล้วก็มาชกมวยด้วย
ใช่แล้วนะครับ
เพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเพื่อสร้างชื่อเสียงกับครอบครัวและตัวเองครับ
ก็ ชกมวยไปเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนจบด็อกเตอร์ก็หลากหลายคนนะครับไม่ใช่ว่าคนชกมวยแล้ว ไม่มี ไอ คิว ที่จะไปสามารถเรียนต่อได้นะครับ
ถูกต้องครับโอ้โหแข้งขวาดังเพี้ยครับ
โอ้ยแม่ดันเข้าเชือกแล้วอัดด้วยเข่าซ้ายครับ
ยกแรก
นี่เป็นการชิงถ้วยพระราชทานครั้งแรกของพยัคฆ์สมุยด้วยนะครับคุณสมจิต
ครับก็ต้องติดตามให้กำลังใจแรงเชียร์ครับขึ้นมายกแรกถือว่าออกอาวุธได้ดี ส่วนยูริกนี่ก็ไม่ธรรมดาครับโอ้โหแข้งขวาอีกแล้ว
โอ้ชกละเอียดนะครับเอาเจอฮุกซ้ายครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีประจักษ์เงางามนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนตาเภาวิทยาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
เดินทางมาจากสุรินทร์แล้วครับ แข้งซ้ายสวยครับ นานๆจะเห็นพยัคฆ์สมุยนี่ยืนข้างเชือกนะ
อืม
อ่า
ปกตินี่จะเปิดเกมเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับเตะขวาไปครับพยัคฆ์สมุยเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับยูริกเดวเทียนครับ
เป็นมวยทั้งคู่ครับยูริกไม่ธรรมดาครับยืนมวยใกล้ๆอย่างนี้โอ้ยหมัดขวาเหวี่ยงไปต้องระวังครับ แข้งยาวๆครับพยัคฆ์สมุย
ไม่ทราบว่าทรงผมนี่ปรึกษาท่านสมชายก่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ท่านบอกว่าตัดได้เลยครับตรงนี้ต้องเอกลักษณ์ของเขาเองครับ
แข้งซ้ายมาก่อนนะครับเจอหมัดหนึ่งสองของยูริกเดวเทียนครับเอาเตะซ้ายปลายเท้าครับ โอ้ชกกันละเอียดนะครับเกรงๆกันอยู่ครับตอนนี้
ว่าการออกอาวุธของ พยัคฆ์สมุย เข้าเป้านะออกแข้งทั้งซ้ายและขวา เดี๋ยวทีก็ขยับเข้าหา
คือวันนี้เขาบอกก่อนชกเลยนะครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติของตนเองและก็
ครับ
ตระกูลนะครับ วันนี้ชกเพื่อชัยชนะนะครับ
ชกอย่างละเอียดละเมียดละไมแข้งขวาสวยครับ
ขวาคืนนะครับ โอ้โหเตะกลางอกครับ ทำได้สวยครับ
ไหลต่อเนื่องโอ้โห
ทิ้ง
เหลี่ยมนี้สวยงามครับ เวียนเทียนนี่ใส่หัวครับเจอลูกหักเหลี่ยมลูกนี้
ฮุกซ้ายไม่โดนครับ เดวเทียน งัดศอกซ้ายไปนะครับแม่ทักมาลานะครับเอาฮุกซ้ายไม่โดนอีกแล้วนะครับเตะขวาครับ ต้องสาดแข้งเยอะๆนะครับพยัคฆ์สมุยครับเล่นอาวุธยาวๆดีกว่าครับ
ออกแข้งเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นครับ
ขอบคุณคุณวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับกองทัพภาคที่สองกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม เครื่องดื่มตราช้างบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดโดยเฉพาะอีซูซุดีแม็กซ์นะครับ พยายาม เหนือชั้นดุดันทุกองศาครับสวยเข้มสองสีดำและก็ขาวครับทุกโชว์รูมนะครับทั่วประเทศไทย
มา ครับ ของเขาสวยครับของเขาดีก็ต้องอีซูครับโอ้โหแข้งซ้ายสวยครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหออกแข้งดีครับ ออกมานี่ต้นยกมานี่พยัคฆ์สมุยออกแข้งทั้งซ้ายและขวาใช้เข้าเป้าอย่างสวยงาม
ไม่ประมาทเลยนะครับวันนี้ครับไม่ประมาทเลยนะครับพยัคฆ์สมุย
เออ เริ่มจะเกมสบายของเสกแล้วโอ้ยังโดนออกแข้งขวา
โอ้โดนขวาโต้เหมือนกันนะครับ
โอ้ย ออกทีไรโดนทุกที
มาครับ แข้งขวาครับเนี่ยครับ ขยับเข้าหาครับเดวเทียน
ยืนใกล้ๆครับยืนใกล้ๆออกแข้งขวาโดนอีกแล้วครับ
มาแล้วครับได้ขวาสวยๆนะครับหลายแข้งไปแล้วนะครับ กระแทกหมัดซ้ายครับ แหมจะออกซ้ายหน้าเหมือนกันนะครับมีจังหวะเอาถีบซ้ายไปก่อน
จังหวะมานี้แข้งขวาอีกแล้วครับต่อยขวา
แข้งขวานี่เนียนตาเหลือเกินนะครับโอ้โหด้วยครับไม่ได้มีขวาอย่างเดียวครับ
มีสองแข้งแข้งซ้ายและขวาครับที่โครงซ้ายของ ยูริกริเทนแดงเถือกครับ
พยายามเน้นที่หมัดครับเดวเทียน เสียบเท้าเข้าหาครับฉีกเข้าก็หาหมัดขวาไม่โดนนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับหมัดขวามาอีกแล้วครับ
เตะแล้วคาครับหมุนจังหวะนิดเดียวเวลาต่อยหมัดถอยหลังนิดเดียวก็หล่นแล้วครับ
มันคาไว้อย่างนี้ทำให้คู่ต่อสู้โต้ลำบากนะครับเสียจังหวะไปด้วยครับนะครับถีบซ้ายนะครับ
ผมแทงกักแล้วครับ ออกห้าออกหกได้ที่โอ้โหแข้งขวา
นี่คืออะไรฮะ
ให้โล
เนี่ยกระแทกหมัดซ้ายมาครับ พยัคฆ์สมุยจิ้มซ้ายจิ้มขวาแล้วถีบซ้ายนะครับแล้วเตะไปด้วยนะครับเตะให้รู้จักกับ
ทุกเม็ดครับทุกเม็ดจริงๆออกแข้งครับ
ฮุกซ้ายหมัดขวาแม่ อย่าไปล้อเล่นครับ
อย่าล้อเล่นกับหมัดครับ
เนี่ยครับ
ยาว
เตะบริเวณต้นแขนเนี่ยครับเตะให้มันล้าไปเลยครับ
เดี๋ยวก็ต่อยหมัดไม่ไหวครับ เพราะว่าโดนเตะหนักเพราะว่ายูริเองก็ไม่เบาเหมือนกันออกแข้งแล้วโอ้โหน้ำกระจาย
โอ้โหมาหลายแข้งแล้วนะครับวันนี้รับหลายแข้งเลยครับ
ลูกนี้เจ็บ เตะเหมือนกระสอบทรายเลย
ยูริกเดวเทียนนี่เชื่อว่าแฟนมวยรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับชกไทยไฟก็หลายครั้งแล้วก็ชกกับนักมวยไทยหลายครั้งครับแข้งขวาของพยัคฆ์สมุยครับ
อย่าประมาทอย่างเดียวครับอย่าประมาทอย่างเดียวแข้งขวาแล้ว
คืออาวุธอย่างอื่นตอนนี้พยัคฆ์สมุยดูดีกว่านะครับแต่ว่าอยู่ที่เขานะครับวางแผนกันเป็นลูกนี้นะครับนี่ครับลูกประสบการณ์เลยครับ
ลูกฉลาดแล้วครับลูกนี้ลูกเหลี่ยมครับ
คือถ้าเกิดพยัคฆ์สมุยอยู่ด้านล่างเมื่อสักครู่นี้ก็อีกแบบหนึ่งเลยนะครับแต่ว่านี่เราอยู่ด้านบนครับเดินเข้าหาครับยูริกเดวเทียน
ครับ วิธีแก้ก็มีหมัดเย็บด้วยครับมีหมัดเย็บยาวด้วยสวยงามมาก
ซ้ายหน้าไม่โดนครับ
โอ
ได้แข้งข้วาครับแต่ไม่ประมาทนะครับจังหวะออกแข้งขวานี่มือซ้ายชอบตกครับพยัคฆ์สมุยครับหมดยกที่สอง
ย ยกนี้ทำได้ดีครับ
ดูภาพช้านะครับนี่ครับแข้งขวาของพยัคฆ์สมุยครับ ขวาโต้มาครับ เดียวเทียน ยกที่สามนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งยกสำคัญทีเดียวครับ ดูว่าพยัคฆ์สมุยจะยังทำได้ดีเหมือนยกที่หนึ่งที่สองที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าท่านสมชายพูลสวัสดิ์ที่นั่งอยู่ด้านหลังนี่บอกว่าพยายามให้ออกแข้งยาวๆเลยนะครับ
ครับ ครับพอเห็นสองยกมานี่ชื่นใจครับ ออกอาวุธได้ดีครับป้องกันตัวก็ดีด้วยออกแข้งนี่ป้องกันหมัดได้ดี
ครับ
ไม่แลกอย่างเดียวครับยกนี้
โอ้นี่ถือว่าเป็น
เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมนะครับตอนนี้
คือมันเป็นเกียรติยศที่ภาคภูมิใจกันทั้งตัวนักมวยแล้วก็ครอบครัวและไปถึงผู้สนับสนุนด้วยนะครับถ้วยพระราชทานครับ
ครับ
มาแล้วครับโอ้แข้งขวาเสือเพี้ยนี่เอาฮุกซ้ายครับเดียวเทียนครับเดียวเทียนเองก็เล่นเกมนะครับแต่ว่าแหมมวยนี่ยังไม่ได้ยังไม่ยอดเยี่ยมนะครับเอาแค่สปิริตอย่างนี้ครับ
ครับ จับบนเขี่ยล่างสวยครับ
แข้งซ้ายหน้าเอาซ้ายหน้าไปครับเดียวเทียนจิ้มหมัดจิ้มหมัดแก้ยังไงครับเตะนี่ครับมาซ้าย
ยก ยกนี้เดียวเทนมาแปลกครับมาออกแข้งก่อนยกสองไม่ยอมออกครับ
เขาก็พยายามปรับเกมไปเรื่อยครับเตะขวาครับเอาขวาโต้
โอ้ ย ทุกเม็ดครับแข้งขวาแดงเถือกครับ
เดียวเทียนก็รู้แล้วนะครับ
แดงถึงหน้าอกแล้วครับตอนนี้ นี่ครับการป้องกันตัวของเราดีอยู่
เตะขวาครับแต่ว่าเนี่ยครับ แม่พอเตะขวาเตะขวาไปนี่หมัดซ้ายแขนซ้ายนี่ตกครับแขนอย่าตกนะครับเกี่ยวได้ ตีเข่าขวาครับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกไปด้วย ยกสุดท้ายแล้ว ยาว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 
เตะขวาสวยๆครับ
ภาษามวยบอกว่ายาวไปยาวไป
แหมหมัดขวาหมัดซ้ายไม่ถึงนะครับ
นี่ครับ
อ้าวแข้งซ้ายได้ครับเดี๋ยวเทียนครับเตะซ้ายโต้ครับเทียนเทียนครับ วินาทีทองดีครับ จังหวะหลุดนะครับเดียวเทียน
นี่คือจังหวะที่เสียหลักที่เหลี่ยมของเดียวเทียนก็ มีลูกต่อเนื่องของ พยัคฆ์สมุยแล้วครับ
แข้งขวาครับเดียวเทียนครับ
สายตาจ้องเขาเองครับตอนนี้ พยัคฆ์สมุยสมาธิดีมากเตะขวาคาโอ้ยงามหลาย
คือแม้ว่าคู่ต่อสู้จะ สวนไม่ทันแต่ว่าก็ถือว่าน้ำหนักนะฮะจังหวะมันเสียไป
เขาเรียกว่าต่อยให้เตะให้อยู่แล้วครับ อ่านี่ฮะ
วิ่ง วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายแล้วก็รอบวกรอบวกนะฮะรอบวกแข้งนะครับแต่ว่าเดียวเทียนนี่รอฮุกขวาครับ
เดียวเทียนก็เหลือแต่หมัดแล้วครับตอนนี้ นี่ก็สู้ได้
เอาซ้ายได้ครับประสานแข้งครับ
ยาวยาว ยาวไปยาวไป
คือวันนี้ชกรัดกุมชกละเอียดครับ
เอาแล้วครับ
พยัคฆ์สมุย
พยัคฆ์สมุยดูดีครับสองยกและยกสามยกนี้ ได้ละเอียดละเมียดละไมออกแข้งได้อย่างสวย งาม สมาธิดีมากครับ
ต่อยางครับเดวเทียน
ส่วนเดวเทียนเองก็เต็มที่แล้วครับวันนี้ มาสู้อย่างเต็มถัง แต่ว่ารับแข้งไม่เยอะวันนี้
เตะขวาครับเตะขวาแล้วถีบขวาเตะโอ้เตะขวาครับโอ้โหนี่เตะสิบครั้งเข้าสิบห้าครั้งครับ
มันเยอะขนาดนี้เปิ้ลแล้วครับ
ครับ
โอ้โห เนี่ยครับแม่ไม้มวยไทยของเราเนี่ยอาวุธยาวๆอย่างนี้ครับคือการแก้ทางมวยมวยหมัดเดี๋ยวจะสู้มวยเตะครับนี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้วันนี้นี่ส่ายหน้าเลยนะครับยูริคเดวเทียนจากรัสเซียครับ
นี่แหละครับ
แล้วก็ นี่ครับ
ต้องชื่นชมทาง หัวหน้าคณะด้วยครับท่านสมชายพุทธวัฒน์สั่งบอกว่าเตะยาวๆ
โอ้แม่จะมาเปลี่ยนตัวตอนนี้ครับ
เลื่นเลื่นเลื่นเขาเรียกว่าหล่อเลื่น
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับจังหวะเข็นเข้าเชือกแล้วก็โดดแม่ดอกนี้นี่มันเต็มยุ้งข้าวพอดี
โอ้โห
เตะขวามาครับ เกี่ยวได้แล้วก็คืนด้วยขวาเอาหมัดขวาแล้วก็บวกศอกนะครับไม่โดนนักนะครับเอาดักแทงเข่าซ้ายเตะขวาแต่ว่าเจอฮุกขวาครับแข้งขวามาครับแล้วก็เกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับหมัดขวาบวกศอกขวา
วันนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดของพยัคฆ์สมุยก็คือแข้งครับ วันนี้แข้งล้วนๆที่ทำให้เขาชนะได้ครับนี่ครับ
super slow ครับจากไทยทีวีสีช่องสามของเราครับช่องสาม เอช ดี ช่องยี่สิบแปดจังหวะหลุดนะครับแล้วก็
อีกแล้ว
ลูกนี้นี่ถือว่าวินาทีทองครับ
ครับ การหาจังหวะเข้าทำได้อย่างดีครับเอาละครับรอลุ้นแล้วครับตอนนี้
เชิญครับคุณเป๊กครับ
เอาละครับตอนนี้ผมจะประกาศผลนะฮะ สำหรับผู้ชนะของเรานะครับ ที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับ The winner is
ผู้ชนะได้แก่
ดูให้แน่ใจที พยัคฆ์สมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้ม from Thailand
ได้ดีครับก็มีความ นิ่งแล้วก็สมาธิได้อย่างดีครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ